บริษัททริปเปิลทูจำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการชิดหมอนะฮะเดี๋ยวนี้มีจดหมายมาอีกแล้วจากทางบ้านนะครับจดหมายเขียนเข้ามาจากคุณสมฤดีเป็นเจ้าที่สาธารณสุขนะฮะอยู่ในแถวภาคอีสาน
สวัสดีครับ ครับ มีจดหมายอีกแล้ว ครับ อ๋อ อ๋ออีสานนะครับผม
นะฮะ เขาอยากให้คุยกับคุณหมอนะฮะเรื่อง
เรื่อง
ท่อน้ำดี อุดตัน
ท่อน้ำดี
ท่อน้ำดี
ท่อน้ำดีอยู่ตรงไหนท่อน้ำดี
ท่อน้ำดีก็อยู่คู่กับท่อน้ำเสีย
ท่อ
นะฮะอยู่ที่บริเวณ
ไม่ใช่ไม่ในร่างกายดิ
ร่างกายก็เราเคยคุยกับหมอเรื่องถุงน้ำดีไปทีนึงแล้วไง
แล้วมันอยู่ท่อน้ำดีมันอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่าหรือยังไง
มันคงอยู่ใกล้ๆกับถุงน้ำดีอะมั้งใช่ไหมล่ะอ่ะครับ
ไปคุยกับหมอดีกว่า นะครับ
ไปครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หมอสวัสดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยุทธนา สัตวรรษธำรงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารและตับ
เราเคยคุยเรื่องน้ำดีถุงน้ำดีมาทีแล้วคุณหมอตอนนู้นนิ่ว
ครับ
ถุงน้ำดีก็ทุกคนคงรู้กันแล้วนะครับว่าน้ำดีนี่มันอยู่ในระบบการย่อยอาหารถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่วันนี้จดหมายมาถามนะจากทางบ้านนะฮะเขาบอกว่าท่อน้ำดีอุดตันครับคุณหมอครับ
จดหมายมาอีกแล้วครับ
ครับ
ไอ้ท่อน้ำดีนี่ตรงไหนถุงน้ำดีตรงไหนท่อน้ำดีตรงไหนที่มันอุดตันอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอฮะ
โอเคครับอันนี้นะครับอันนี้คือตับนะครับ
ครับ ฮะ
ตับนะตับก็จะสร้างน้ำดีนะครับมาตามท่อน้ำดีสีเขียว
ตับ ไอ้นี่สีเขียวนี่นะฮะ
สีเขียว
ตับเป็นตัวสร้างอ่ะโอเคครับ
ใช่ครับตับสร้างน้ำดีมันท่อน้ำดีสีเขียว
ครับ
แล้วมาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี
นี่ถุง
นะครับ
เก็บไปแยกเข้านี่
น้ำดีอ๋อ
ครับ
ปั๊บ
ถุงน้ำดีทำหน้าที่ทำน้ำดีให้เข้มข้นนะฮะ
อ๋อเป็นที่พักแล้วทำให้มันเข้มข้น
แล้วเป็นที่พั กน้ำดี ใช่แล้วพอรับประทานอาหารนะฮะอาหารผ่านปากลงมาในกระเพาะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
มาที่ลำไส้เล็ก
ครับ
ลำไส้เล็กจะสร้างฮอร์โมนนะฮะฮอร์โมนตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้ถุงน้ำดีบีบตัวถุงน้ำดีก็จะบีบตัวนะครับ
ฮะ อ๋อ อ๋อ ปี๊ดออกมา
ครับน้ำดี
บีบน้ำดีออกมาถูกไหม
ใช่ครับนี่คือถุงน้ำดีนะครับ
ครับโอเคครับ
ถุงน้ำดีบีบน้ำดีน้ำดีก็ไหลมาตามท่อสีเขียวนะครับมาเปิดที่ลำไส้เล็กนะ
นี่
อ๋อ
ครับ
เอาลำไส้เล็ก
น้ำดีนี่เข้าในลำไส้เล็ก
ถูกต้องครับเข้ามาที่ลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับเพื่อมาแตกกระจายไขมันให้เป็นโมเลกุลเล็กๆแล้วมีการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้
โอเค ครับครับ แสดงว่าถ้าไม่มีน้ำดีนี่กินอะไรที่เป็นมันๆนี่ก็
อ๋อ
อืด
เรียบร้อย
อืดท้องอืดเลย
ท้องใช่ท้องอืดนะครับ นะฮะแล้วก็จะขาดวิตามินที่ละลายในไขมันคือ
โอเค ครับ
AEDK
อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับ ว่าตับนั้นจะผลิตน้ำดี แล้วส่งมาพักไว้ที่ถุงน้ำดีนะครับ และเมื่อคนเรากินอาหารเข้าไป กระบวนการย่อยก็จะส่งอาหารผ่านไปถึงลำไส้เล็ก และเจ้าถุงน้ำดีก็จะบีบตัวเพื่อส่งน้ำดีผ่านมาทางท่อน้ำดี มาเข้ายังลำไส้เล็กจากทางรูเปิดนี้ครับ ซึ่งน้ำดีนี้ก็จะช่วยในการแตกกระจายไขมันให้กลายเป็นโมเลกุลเล็กๆ เพื่อร่างกายจะได้ดูดซึมสารอาหารนี้เข้าไปได้นั่นเองครับ
ท่อน้ำดีนี่เราที่มันจะอุดตันนี่มันจะตรงไหนฮะคุณหมอฮะ
อันนี้ถ้าดูให้ดีมันเหมือนต้นไม้ไหมครับนะเหมือน
ฮะ
ครับครับ
ต้นไม้เพราะนั้นมันอุดตันได้แต่กิ่งข้างบนนะสองกิ่งลงมาที่ต้นนะครับลงมาตรงรูเปิด
ฮะ
ได้หมดตลอดทาง
ได้อ๋
ตรงไหนก็ได้เลย
ใช่ฮะ
อครับ
ตรงไหน
ได้หมด
ครับ
ก็ได้เลยอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออ๋อมีโอกาสอุดตันได้
สาเหตุที่มีการอุดตันมันก็มีง่ายๆอยู่2อย่างคือ
ฮะ ครับ
นิ่วกับเนื้องอกครับครับนิ่วมันก็มี2อย่างด้วยกันนะครับอันหนึ่งคือนิ่วเกิดในท่อน้ำดีเอง
ฮะ ฮะฮะ
กับนิ่วที่เกิดที่ถุงน้ำดีเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมีการสร้างน้ำดีที่ มันไม่ได้ส่วนประกอบที่พอเหมาะ
มาตรฐาน
พอสมควรก็เลยเกิดการตกตะกอนนะ
อ๋อ
ครับ
บางคนก็ตกตะกอนในท่อน้ำดี
อ๋อ ฮะฮะฮะ
บางคนก็มาตกตะกอนในถุงน้ำดีใช่อย่า
ในถุงอืม
ครับ
งเช่นบางคนเป็นโรคเม็ดเลือดแดงแตกง่ายนะครับ
อุ้ยครับ
อย่างเช่นทาลัสซีเมียโรคทางคนไข้ทาง
อ๋ออ๋อครับ
อ๋
สาร
ครับ
อ
นะครับเพราะว่า
ธาลัสซีเมีย
ใช่เพราะในเม็ดเลือดแดงนี่มีเม็ดสี
ครับ
นะครับเม็ดสีนี่ก็เป็นตัวทำเป็นเกิดตัวเกิดนิ่วครับพวกนั้นก็จะมามีนิ่วอยู่ในถุงน้ำดีเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
แสดงว่านิ่วในถุงน้ำดีหรือในท่อน้ำดีในส่วนใหญ่น่าจะเกิดจากไอ้ตัวน้ำดีเอง
อันนี้ ถูกต้องครับ
ที่มันเป็นตะกอนเป็นอะไร
มี น้ำดีผิดปกติหรือมีฮอร์โมนที่ผิดปกติอย่างเช่นผู้หญิงมีฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงมากกว่าผู้ชายผู้หญิงก็มีโอกาสเกิดนิ่วมากกว่าผู้ชาย
ครับ อ๋อ
แล้วผู้หญิงในวัยตั้งครรภ์ก็มีโอกาสเกิดนิ่วมากกว่าผู้หญิงในปกติธรรมดาผู้หญิงส่วนใหญ่ถ้าอายุเกิน40ปีก็มีโอกาสเกิดนิ่วมากขึ้นผู้หญิงอ้วนก็มีโอกาสเกิดนิ่วมากกว่าผู้หญิงผอม
อ๋อ ปกติ ครับ ครับ
นะครับผู้ที่กินยาคุมกำเนิดซึ่งมีฮอร์โมนเอสโตรเจนก็มีโอกาสเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้
สูง
โอ
คนไข้ที่เป็นเบาหวาน
้
ฮะ
นะครับเรารู้แล้วว่า
นี่ทั้งชายหญิงเลยถ้าเป็นเบาห่วานเบาหวานก็เหมือนแบบว่ามันจะชามันเฉื่อยอ๋อมันเฉื่อย
ใช มันเฉื่อยครับมันเฉื่อยมันไม่ค่อยบีบตัวน้ำดีมันก็ตกตะกอนเป็นนิ่ว
อ่า ครับครับครับ คุณหมอได้มีรูปแบบนิ่วไหมฮะรูปนิ่วไหมฮะ
มีครับมีครับนิ่วภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า stone นะฮะคือนิ่ว
หิน
นี่ตะกอนที่ว่าเลยคุณหมอ
ครับครับ
นี่อยู่ในร่างกายเหรอฮะ
ในถุงน้ำดีครับนะครับ
ในถุงน้ำดีเนี่ยอันนี้ก็ประมาณสัก3 เซนได้เลยคุณหมอนะ 3 เซนครึ่งนะ
ใช่ครับ ครับผมอันนี้ก็เทียบกับปลายนิ้วนะครับอันนี้เหมือนหยกเลยครับนะฮะสีเพราะว่าน้ำดีเนี่ยสีเขียวถ้ามีน้ำดีอุดตันมันลงมาไม่ได้ในลำไส้เล็กน้ำดีมันก็ซ่านฮะกระจายไปทั่วร่างกายก็เลยเรียกว่าดีซ่าน
โอ้ ครับ ครับ อ๋อ ก็เหลือง
เดี๋ยวคุณหมอมันออกจากไอ้ท่อนั้นได้ด้วยเหรอ
มันก็ซึมเข้าสู่กระแสเลือดใช่ไหมครับแล้วก็ไปอยู่ที่เยื่อบุตาไปที่น้ำปัสสาวะ
อ๋อ ตา
ฮะ
ฉะนั้นคนไข้ที่มีท่อน้ำดีอุดตันก็จะมาด้วยตาเหลืองตัวเหลืองปัสสาวะสีเข้มนะครับเดี๋ยวผมเอารูปให้ดู
เล็บ เหลือง
ครับ
นิดหนึ่งนะครับนี่
อุ้ยโอ้โห
นะครับ
เดี๋ยวคุณหมอนี่
อันนี้
อันนี้
เหลือง
เขาไม่ได้ทาสีใช่ไหมฮะ
อันนี้
ไม่ครับยิ่งเป็นมากก็ยิ่งเหมือนพระลักษณ์นะครับตัวเหลืองทั้งตัวเลยบางคนก็มาหาหมอนะครับบอกโอ้ยมือเหลือง
บาง ครับ
ครับ
แต่ตาไม่เหลืองเพราะพวกนั้นชอบกินส้มตำ มะละกอ
ทำไม
ฟักทอง
ครับ
แครอทเพราะพวกนั้นมีคาโรทีนฮะคาโรทีนเนี่ยมันเป็นสี
ครับ
อ๋อ
เหลืองก็ไปสะสมที่ผิวหนังแต่
อ๋อ
อ๋อ
ตาเขาจะไม่เหลืองแต่ถ้าดีซ่านตาเหลือง
ครับ อันนี้ดีซ่าน
ครับดีซ่าน
แต่ถ้าเป็นถึงขั้นหนักๆเขาจะตัวเหลืองด้วย
ใช่ครับ
มีคุณหมอมีบอกอีกอันหนึ่งคือถ้าอุดตันโดยเนื้องอก
เนื้องอก ใช่ครับ
คือมะเร็งไหมคุณหมอ
ก็คือมะเร็งก็ประมาณ 90% เป็นมะเร็ง
ครับ
อืม
นะครับ
คือหมายความว่าเนื้องอก 90% นี้เป็นมะเร็ง
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าท่อน้ำดีอุดตัน 90% เป็นมะเร็งไม่ใช่นะฮะอ๋อโอเคถ้าอุดตันโดยเนื้องอกส่วนนี้เกิดจาก
ไม่ใช่ครับ อันหนึ่งก็คือบ้านเราเนี่ยทางอีสานเนี่ยเจอบ่อย
ครับ ครับ
นะครับเขาก็จะกินปลาส้มปลาก้อยโดยไม่ปรุงให้สุกใช่ไหมครับ
ครับ
พวกปลาส้มปลาก้อยนี่ก็มีพยาธิที่มาอยู่ในปลาพวกนี้นะครับแล้วเรากินปลาดิบเข้าไปเพราะนั้นพยาธินี่ก็จะไปอยู่ที่ท่อน้ำดีนะแล้วมันก็ถ่ายของเสียไว้แล้วของเสียเนี่ยมันกระตุ้นให้เซลล์ท่อน้ำดีเนี่ยมันเจริญเติบโตผิดปกติ
ครับ ครับ
ก็เลยกลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดี
เป็นมะเร็งอ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดเรากินได้ถ้าทำสุกมันจะตายไหม
ตายฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้พยายามกินสุกเดี๋ยวเป็นพยาธิใบไม้ตับนี่คล้ายๆกันนะฮะ
ถูกต้องตัวนี้คือพยาธิใบไม้ตับไหมครับ
อ๋อ
ตัวนี้แหละฮะคือพยาธิใบไม้ตับ
สรุปว่าโรคท่อน้ำดีอุดตันแบ่งได้เป็น2แบบนะครับคือ 1. อุดตันจากนิ่ว ซึ่งนิ่วนี้สามารถเกิดได้ทุกตำแหน่งในระบบน้ำดีเลยนะครับ โดยจะเกิดจากการตกตะกอนของน้ำดีที่มีส่วนประกอบไม่เหมาะสมซึ่งมีสาเหตุจากหลายอย่างเลยครับยกตัวอย่างเช่นโรคทาลัสซีเมียเพศหญิงที่มีฮอร์โมนผิดปกติเช่นตั้งครรภ์อายุเกิน 40 อ้วน กินยาคุมกำเนิด หรือแม้แต่ผู้หญิงทั่วไปก็มีโอกาสเสี่ยงได้ หรือในคนที่เป็นโรคเบาหวานก็อาจทำให้น้ำดีตกตะกอนจนเกิดเป็นนิ่วได้เลยครับ 2. อุดตันจากเนื้องอกซึ่ง 90% ของเนื้องอกบริเวณนี้คือมะเร็งครับ โดยมักเกิดจากการกินปลาน้ำจืดแบบไม่สุกซึ่งทำให้พยาธิเข้าไปในท่อน้ำดีแล้วถ่ายของเสียไว้ แล้วของเสียนี้เองที่กระตุ้นให้เซลล์ในท่อน้ำดีโตผิดปกติจนกลายเป็นมะเร็งไปครับ และถ้าท่อน้ำดีอุดตันน้ำดีก็จะไหลย้อนกลับไปที่ตับและกระแสเลือดและไหลแผ่ซ่านไปทั่วร่างหรือที่เรียกกันว่าดีซ่านนั่นแหละครับซึ่งก็อาจทำให้ติดเชื้อและเสียชีวิตได้ในที่สุดครับ
อาการนี้นี่พูดถึงอาการนะคุณหมอ
นานนะสิครับท่านผู้ชมอาการของโรคนี้จะเป็นยังไงรอชมกันเบรกหน้านะครับแต่ตอนนี้ไปชมช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
ไม่ไหว โอ้โห
ลุง
อ้าว
ทำอะไรเนี่ย
ก็ไม่ไหว
ควันฟุ้งไปหมดแล้วเนี่ย ฮะ
เหม็นเท้าอ่ะโอ้โหเนี่ยแต่เท้าลุงเหม็นเมียหนีเลย
เป็นเท้าอะไร เมียหนีเลยเหรอเมียลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
18
18
เจอที่ RCA เต้นปุ๊บมันร้องร็อกเลยอยู่กันได้
จริงนะ
อยู่ไม่ถึง2 วันหนีเลย
ทำไมอ่ะ
บอกเหม็น
เหม็นเท้าเนี่ยเหรอ
เหม็นเท้าลุงลุงไม่รู้จะทำไง
โอ้ยตายแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นปัญหาเนี่ยนะ
แม่ลุงไม่รู้จะทำไง
ไปถามคุณหมอเลยเดี๋ยวไปถามคุณหมอให้เนี่ยคุณหมอครับเนี่ยบางคนเนี่ยเท้าเหม็นเนี่ยเขาไม่รู้จะรักษายังไงไม่รู้จะดูแลยังไงนะครับคุณหมอครับ
เท้าเหม็นนะครับเป็นปัญหาที่เราเจอบ่อยๆในเมืองไทย ส่วนใหญ่นะฮะคนที่เท้าเหม็นเนี่ยจะเจอในคนที่เหงื่อที่เท้าเนี่ยเยอะก่อน เสร็จแล้วก็อาจจะมีเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อราเนี่ยเข้ามาแทรกทำให้เกิดกลิ่นขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ก่อนว่าเกิดจากแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราทางที่ง่ายที่สุดเนี่ยคือไปพบแพทย์ แต่เราก่อนไปพบแพทย์เนี่ยเราก็พอจะคาดเดาได้ อย่างเช่นถ้าเป็นแบคทีเรียนะฮะโดยเฉพาะถ้าฝ่าเท้าเปียกๆเนี่ยเราลองดูอาจจะมีเป็นรอยหลุมๆเล็กๆอยู่ที่ฝ่าเท้า หรือว่าถ้าเป็นอยู่ที่ซอกนิ้วเท้าเนี่ยเราก็อาจจะเป็นเห็นรอยแดงๆแตกอยู่ที่ซอกนิ้วเท้า ส่วนเชื้อราเนี่ยเป็นได้ทั้งที่ฝ่าเท้าแล้วก็ตามซอกนิ้วเท้า แต่ลักษณะของผื่นเนี่ยก็จะเป็นแค่ขุยๆแดงๆ ทั้งสองโรคเนี่ยไม่ว่าจะแบคทีเรียหรือเชื้อราเนี่ยนอกจากการ ที่เหม็นแล้วนะฮะยังอาจจะเกิดเป็นคันได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ การรักษาเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ถ้าเป็นเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเราก็จะมีทั้งยากินหรือยาทาก็ได้ ส่วนเชื้อราก็เช่นเดียวกันนะฮะแต่นี้พอเรารักษาเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียหายแล้วเนี่ยเราก็คงต้องมารักษาที่ต้นเหตุด้วย ง่ายๆนะก็คือรักษาความสะอาด แล้วก็พยายาม ใส่รองเท้าอะไรอย่างนี้ก็คอยเปลี่ยนอย่ารองเท้าที่หมักหมมนะฮะแล้วเราอาจจะโรยแป้งด้วยนะพวกนี้ก็จะช่วยระงับเหงื่อได้
นั่นไงเห็นไหมลุงต้องไปดูก่อนว่าเท้าลุงเป็นอะไรมีเชื้อราไหมบางทีมันปัญหามันอาจอยู่ที่รองเท้าลุงก็ได้นะรองเท้าไหนรองเท้าลุงนี่ไหม
นี่ นี่
เอ๊ะมันก็ดูปกตินะลุงนะมันก็ดู อ้ายลุง
อะไร
ปัญหาที่รองเท้าเลยนี่ลุงเหยียบขี้หมามาเนี่ยนะ
นี่นะ
ผมว่าเปลี่ยนรองเท้าอันนี้คู่นี้ไม่ดีแล้วทิ้งไปทิ้งไปลุงเชื่อผม
เอา
ทิ้งไปดีกว่าอย่าไปมีเลยนะ
รองเท้าว่างไม่รู้แล้วทำไมอ่ะ
ไอ้น้อง นี่รองเท้าใคร
รองเท้าลุงอะดิ
รองเท้าลุง แล้วใครปาไปนู่น มีปัญหาใช่ไหม
อะไรเอ่ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
ตลกใช่ไหม
ตลก
ไป
ไปไหนไปไหน
ไปเลยไปนู่นไป
หลังคามุงยา
ไป ไป
ถ่ายดิ
ไป
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล
อาการนี้ที่พูดถึงอาการนะคุณหมอ
ถ้าเกิดนิ่วในถุงน้ำดีแล้วหลุดมาอุดป๊อกทันที
ที่ท่อ
ท่อทันที
ครับ
ท่อน้ำดียังไม่มีการปรับตัวยังไม่มีการยืดหยุ่น
ครับ
คนไข้ก็จะปวดท้องนะครับจะปวดตรงกลางท้องนะปวดตรงกลางท้องและตรง
ตรงไหนบอกกลางท้องดีกว่ากลางท้องกลางเหนือสะดือท่านผู้ชมอะไรเรา
ตรง เหนือสะดือ เหนือสะดือ
ท้อง
เหนือสะดือนะครับ
ตรงนี้
ขึ้นไปอีกนิดนึงครับระหว่างสะดือกับลิ้นปี่นะครับ
ลิ้นปี่อยู่นี่ถูกไหมฮะสะดือลิ้นปี่อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ ครับ ครับ ปวดตรงนั้นนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงปวดร้าวไปหลังนะครับ
โอ้ปวดร้าวไปข้างหลังเลยนะคุณหมอนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มีอาการดีซ่าน
ก็เปิดไปสิก็เปิดไปเขาจะได้ดู
อาการเดี๋ยวที่เขาก็บอกอันต่อไป
นะเพราะว่าพวกนี้เป็นนิ่วใช่ไหมนิ่วอุดตันท่อน้ำดีก็ปวด
ครับ
ปวด
ปวดเสร็จแล้วก็ดีซ่านนะฮะ
เหลือง
เหลืองนะฮะอาจจะเหลืองน้อยๆสังเกตไม่ได้แต่ที่เราสังเกตได้คือปัสสาวะสีเข้มขึ้นพวกนี้ถัดไปก็จะมีอาการติดเชื้อ
เหลืองละ อ่า
คนไข้ก็จะมีไข้แล้วก็หนาวสั่นหนาวสั่นนี่สั่นเข้าหนาว
อ๋อ เพราะมันอักเสบละ
ใช่ฮะหนาวเข้ากระดูกเลยนะครับแต่ถ้าเป็นจากเนื้อหรือเนื้องอกพวกนี้นะครับ
ฮะ
พวกนี้เนื้องอกมันค่อยๆโต
ฮะ
ครับครับ
ค่อยๆโตแล้วท่อน้ำดีมันค่อยๆตัน
ครับ
นะครับมันร่างกายก็มีการปรับตัว
อ๋อมีการปรับปรุง ครับ
ท่อน้ำดีก็จะพองขึ้นพองขึ้นเรื่อยๆ
ครับครับ
ก็จะไม่มีอาการปวด
อืม
นะครับแล้วก็จะมาด้วยตาเหลืองตัวเหลืองนะครับสีเหลืองๆก็จะไปสะสมที่ผิวหนังคนไข้จะคัน
อ๋อครับพี่คันด้วย
คันตามตัวสีเหลืองเนี่ยมันเป็นสีที่ออกมาในอุจจาระนะทำให้อุจจาระเราปกติสีเหลืองสีน้ำตาล
ครับ
นะครับพอท่อน้ำดีตันปุ๊บอุจจาระก็จะสีซีดเหมือนขี้เถ้า นะครับ
อ๋อเหรอ
นะเพราะนั้นสิ่งที่สัง้เกตได้ก็คือถ้าเป็นนิ่ว
โอ สังเกตได้เนาะ
เหลืองแล้วปวดท้องแต่ถ้าเป็นเนื้องอกเหลืองไม่ปวดท้องอุจจาระสีซีด
อาการมีสองชนิดอย่างนี้
ครับ
นะฮะแต่ว่ามันมีการตรวจเหมือนกันไหมคุณหมอฮะ
ครับ เบื้องต้นก็ถามประวัติเสร็จก็มาตรวจร่างกายเจาะเลือดนะครับเจาะเลือดเพื่อยืนยันว่าเหลืองจริง
ครับ ครับ อ๋อ
โอเคอันนี้ทำก่อน
เหลืองจริงเสร็จแล้ว
step แรกยังไงคงต้องทำ
ใช่พอเหลืองจริงเสร็จแล้วเอาไปทำอัลตราซาวด์
เพื่อชัวร์
ชัวร์ฮะ
ว่าตีบแบบไหน
ใช่เสร็จแล้วก็มาคุยกันถ้ามันอัลตราซาวด์พอบอกได้ก็วางแผนการรักษาแต่ถ้ายังคลุมเครือก็
อ๋อ
CT scan เพื่อชัวร์
เพราะอันนี้คุณต้องนะ
งั้นเดี๋ยวผมไปตรวจนะครับคุณหมอครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวมาเจอ
ครับผมครับผม ครับ
เดี๋ยวมาครับหมอครับ
กันครับครับ
ไปคุณไป
มา
และตอนนี้คุณติ๊กกลิ่นสีของเราก็จะต้องเข้ารับการตรวจเลือดล่ะครับ ต่อจากนั้นก็ต้องมาทำการตรวจอัลตราซาวด์กันต่อครับ
สวัสดีครับ
แพทย์หญิงวลยาวงศ์วิวัฒน์ชัยรังสีแพทย์ ซึ่งการตรวจอัลตราซาวด์ในครั้งนี้ก็ทำเพื่อตรวจดูระบบทางเดินท่อน้ำดีทั้งหมด ซึ่งก็มีถุงน้ำดี ท่อน้ำดีในตับ ท่อน้ำดีนอกตับและท่อน้ำดีบริเวณส่วนหัวของตับอ่อนว่ามีการอุดตันหรือไม่นั่นเองครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะไปตรวจเลือดตรวจเลือดเสร็จแล้วก็อัลตราซาวด์
เมื่อกี้ติ๊กไปคนเดียวเลย
ครับ
จักรจีมาก็จักรจีมา
จีไหมเออจี
ขำตลอดเลยครับผมไม่ทำอะไรหัวเราะ
ฟังผลได้แล้ว
ผลเลือดของคุณติ๊กนะครับก็
เป็นไงครับคุณหมอครับ
พักสักครู่ก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะครับ ว่าผลการตรวจของคุณติ๊กจะเป็นอย่างไร และโรคนี้เขามีวิธีรักษาอย่างไงบ้าง ซึ่งขอบอกเลยว่าทันสมัยมากๆ ห้ามพลาดนะครับ
ผลเลือดของคุณติ๊กนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งหมด
เป็นไงครับคุณหมอครับ เขียวเนี่ยนะฮะ
เขียวนี่ก็ปกตินะครับ
ครับ
ถ้าคนไข้มีตาเหลืองตัวเหลืองผลเลือดตัวนี้นะครับ total bilirubin กับ direct bilirubin เนี่ยก็จะสูงเกินค่าปกติอันนี้เราก็ไปดูอัลตราซาวด์นะครับ
ครับ
ที่เราพูดถึงวันนี้ก็คือการอุดตันของท่อน้ำดี
ครับ
สิ่งที่เราต้องการดูก็คือท่อน้ำดีอันนี้นะฮะค่าปกติเนี่ยประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง4มิลลิเมตรนะ
ครับ
โอ้โห
ครับ
ติ๊กสีได้พอดี
นิดเดียว
ครับ
เลยอ่ะ
ก็ไม่เกิน6มิลลิเมตรนะฮะถ้าอายุมากขึ้นถ้าอายุไม่เกิน 60ก็ไม่เกิน 6ครับ
ครับ นี่นะท่านผู้ชมดูดีๆนะฮะตรงนี้นะฮะ
เล็กๆเนี่ยนะเล็กๆเนี่ย
เล็กๆเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเป็นท่อเนี่ยเป็นท่อเห็นไหมฮะ
ครับเป็นท่อนะฮะ
แสดงว่าวันนี้ติ๊กสีปกติดี
ใช่ครับ
ท่อไม่มีตีบไม่มีอุดตันไม่มีอะไรใดๆครับ
ครับ ครับนี้เรามาดูของคนไข้นะครับอันนี้คือท่อน้ำดีนะครับอันนี้คือ
คนนี้ 1.43
14 มิลนะครับ
โอ้โห
14 มิล
แสดงว่ามันมีการอุดตันนะครับ
อ๋
ครับ
อุดตันจากอะไรอุดตันจากก้อนนี้ครับก้อนที่เราคุยกันเรื่องนิ่วนะครับ
อ อ๋ออันนี้กลมๆที่คุณหมอวงเนี่ยนะฮะอ๋อโอ
ใช่ครับก้อนนี้เราก็ต้องไปทำการรัก้ษาเพื่อเอานิ่วนี้ออก
อืม
นะเพราะถ้าทิ้งเอาไว้คนไข้ก็จะมีไข้หนาวสั่นแล้วก็ติดเชื้อถึงแก่ชีวิตได้
อือ
อ๋อฮะ
อันนี้วิธีการรักษาทำไงครับหมอ
ก็สมัยก่อนเราก็ผ่าหน้าท้องนะเป็นแผลประมาณทั้ง6
ครับ
นิ้วนะเปิดหน้าท้องลงไปแล้วก็
โอ้
โอ้โห
แหวะนะแหวะเอาท่อน้ำดีแล้วก็ล้วงเอานิ่วออก
ครับ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็เย็บปิดนะปัจจุบันก็มีวิธีเทคนิคใหม่คือการส่องกล้องนะฮะแล้วก็ส่องกล้องผ่านปากลงไป
เอาว่ามีโมเดลหรือมีอะไรไหมคุณหมอ
นะครับเดี๋ยวผมเอาโมเดลมาให้ดูนะ
โอ้
โอ้
ครับ
โห
ก็ยังชั่วครับ
ใช้โมเดลโอเคครับคุณหมอครับเพราะโอ้โห
ครับ
โอ้โห
อันไหนคุณหมอเข้าไปอันไหนเนี่ย
ครับ
อันนี้ผมให้ดูรูปนะครับอันนี้คือกระเพาะอยู่ด้านนี้
หมอฮะ ฮะ
ครับ
อันนี้คือลำไส้เล็ก
อือฮึ
แล้วก็ตรงนี้ก็มีรูเปิด
อืม
เห็นท่อเขียวๆนี่ไหมครับท่อ
ครับ
ครับครับ
เขียวๆนี่คือท่อน้ำดี
ท่อน้ำดี
แล้วมันมีรูเปิดอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ
อันนี้เรามีนิ่วอยู่เม็ดหนึ่งเห็นไหมฮะ
ครับครับ
อือฮึ
อันนี้ท่อใสๆนี่คือเราทำเหมือนเป็นท่อน้ำดี
สมมุติว่าเป็นท่อน้ำดี
นะครับ
ครับ
เราก็ส่องกล้องลงไป
อืม
นะครับผ่านปากลงไปในกระเพาะไปลำไส้เล็ก
ไปจนถึงลำไส้เล็กแล้วก็ไปหาไอ้รูนี้ให้เจออ๋อครับครับ
ไป หารูเปิดตรงท่อน้ำดีตรงนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็จะ ตัดรูเปิดท่อน้ำดีให้มันกว้างนะครับเสร็จแล้วก็ใส่
อือฮึ
ใส่ท่อเข้าไปนะครับ เป็นเหมือนตะกร้อนะครับเราก็ใส่ตะกร้อเข้าไปนะครับแล้วพอเข้าไปเจอนิ่วปุ๊บเราก็กางตะกร้อ
ครับ
นะครับ
เฮ้ยเอาเลยเว้ยเฮ้ยอ๋อเหมือนสอยมะม่วงจริงคุณหมอ
กางตะกร้อ ครับผมนะแล้วก็เขย่านะครับนิ่วมันก็เข้าไปในตะกร้อนะครับ
จริงด้วย นั่นแน่ ครับครับครับ
อ๋อแล้วก็ดึงออกมา
แล้วเราก็ลากออกมา
ลากมันออกมาออกมาออกมาออก
ลากออกมา นี่มัน
อ่
มา
ก็ออกมาแล้ว
ออกมา
า
นะครับอันนี้ก็ออกมาอยู่ในลำไส้เล็กแล้วก็จะถ่าย
ครับ
ทิ้งไป
ออกไป
อ๋อไม่ได้เอาไม่ได้ลากกลับไปด้วย
อ๋อ
ถ้าลากออกมาคอก็บวมฮะใช่ไหมครับก็ลากเข้าลากออกนะครับ
โอ้โ
อ๋
นะ
หท่านผู้ชม
อ
ใช่
เหมือนสอยมะม่วงไม่มีผิด
ใช่
โอ้แต่ขณะนั้นเราไม่รู้สึกตัวไม่รู้เรื่องอะไรใดๆ
อันนี้ก็เป็นวิธีที่รักษาที่ดีที่สุดเพราะว่าคนไข้ไม่มีแผลหน้าท้อง
อย่างเงี้ยนะคุณหมอ ครับ อือฮึ
ทำเสร็จอยู่โรงพยาบาลวันสองวันก็กลับบ้านได้
คือไม่ต้
อ๋อ
องใช้มีดผ่าร่างกายเราอะไรใดๆเลยไง
ไม่มีเลยไปสอยมะม่วงอย่างเดียว
เข้ามาทางนี้ไงอ่ะอ๋อ
ปั๊บแล้วก็ดึงปึ๊ดออกมาแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ครับครับครับ
โอ้ครับครับครับ
คุณหมอที่นี่คือแบบลักษณะวิธีการรักษาแบบนิ่วถูกไหมฮะไอ้ท่อน้ำดีอุดตันเนี่ยถ้าแบบเนื้อล่ะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ โอเค
ถ้าแบบเนื้อ
ถ้าเป็นเนื้อ
นี่ซีทีสแกนแล้วถูกไหมคุณหมอเนี่ยอ่ะ
ใช่ครับ CT scan อันนี้ก็จะเห็นนี่คือตับครับ
ครับ
ครับ
อันนี้คือท่อน้ำดีสีดำๆธรรมดามันต้องยาวลงมาถึงนี่เลยใช่ไหมครับแต่สังเกตเห็นไหมว่าตรงนี้มันหนาขึ้น
ครับ ครับครับครับ
อืม
แล้วรูข้างในมันก็จะเล็กลง
ฮะ
ครับ
ก็มีการตีบตันของท่อน้ำดีเนื่องจากเนื้องอกโดยทั่วไปประมาณ 80-90% เป็นมะเร็ง
ครับ
แต่การวินิจฉัยให้ได้ 100% ในการเอาเซลล์ตรงนั้นออกมาตรวจ
อืม
ใช่ไหมก็ทำเหมือนกันนะ
คือก่อนที่จะทำการบอกว่าเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยคือยังไงคุณหมอต้องตรวจให้แน่ใจมั่นใจก่อน
ใช่ครับเพราะว่าก่อนจะให้ยาเคมีก่อนจะผ่าตัดเราควรจะรู้
100% เพราะว่าเรื่องมะเร็งนี่เรื่องใหญ่นะคุณหมอนะ
ใช่ครับจะได้วางแผนนะครับ
วิธีการนี่เข้าทางปากเหมือนเดิมเลยคุณหมอ
ใช่ครับก็โดยการเอาแปรงเข้าไปแปรงนะครับ
อะไรนะฮะ
แป้ง
มันเพราะว่าอันนี้มันเป็นท่อตีบๆใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
ครับ
เราก็เอาแปรงเหมือนแปรงล้างขวดนะครับ
ฮะฮะ
มันแปรงก็จะไปสีนะครับเอาเซลล์ตรงนั้นออกมาตรวจ
อ๋ อไปเพื่อไปตรวจ
แล้วในขณะเดียวกันคนไข้ก็ตาเหลืองตัวเหลืองใช่ไหมเราก็ต้องทำให้เขาหายเหลืองถึงจะไป
ครับ
process ต่อไป
อ๋อฮะ
นะเราจะทำไงให้เขาหายเหลือง
รถเหลือง
นะเราก็ต้องเอาท่อไปวางคล่อมอันนี้หลังจากใส่เข้าไปนะฮะน้ำดีมันก็จะไหลลงมาได้นะฮะเห็นสี
ครับ
อ๋อสเตนละเนี่ยใส่ท่อนั่นแล้วไง
แดง นะฮะนี่เป็นสเตนพลาสติกนะครับนะ
ใส่ท่อระบายเลย
ใส่เลย
ครับเป็นท่อระบาย
ครับครับ
อ๋อครับ
นะครับ
เพื่อลดเหลืองไปก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ไปตรวจแก้ไขกันถ้าตรวจว่าพบว่าเป็นมะเร็งก็ไปรักษาขั้นตอนทางเคมีบำบัดไป
ใช่ ครับถ้าเป็นนิ่วรักษาได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อก็ต้องเป็นระยะเริ่มต้น
ครับ
ครับ
นะครับ
นะโอเคนะฮะอย่างที่บอกนะฮะอย่าไปลองกับเรื่องสุขภาพตัวเองวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยุทธนาสัตวัฒน์ธรรมรงค์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารและตับนะฮะมีอะไรมาคุยกับคุณหมอได้เลย
ครับ ได้เลยครับวันนี้ครับครับ
นะครับขอบคุณครับคุณหมอคร
สวัสดีครับ
ับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ก็
ลาไปด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ